คุณผู้ชมคะเราไปต่อกันที่เรื่องราวของหนุ่มหล่ออย่างหนุ่มตงตงกฤษกรหรือตงตงเดอะสตาร์กันบ้างค่ะบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เองตั้งแต่เจ้าตัวโสดมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยชาวเน็ตรวมถึง FC แฟนคลับของหนุ่มตงตงเองก็จับตามองในเรื่องราวของความรักเรื่องราวของหัวใจของหนุ่มตงตงกฤษกรเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคะก็คือว่ามีภาพออกมานะคะว่าทางด้านของหนุ่มตงตงเนี่ยได้มีการไปเที่ยวฮ่องกงแล้วทีนี้นะคะดันมีภาพเช็คอินสถานที่เนี่ยคล้ายกันกับนักร้องสาวรุ่นน้องอย่างสาวสาลี่เดอะสตาร์อีกด้วยงานนี้ก็ทำเอาหลายคนนะคะจับตามองในเรื่องของความสัมพันธ์ของคู่นี้เป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวค่ะและไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะก่อนหน้านี้อีกด้วยเช่นกันที่ทางด้านของสาวสาลี่ได้มีการออกมาไลฟ์สดแล้วทีนี้ในช่วงของการไลฟ์สดนะคะก็มีเสียงของหนุ่มตงตงกฤษกรเนี่ยแทรกเข้ามาด้วยคุณผู้ชมค่ะทีนี้ค่ะก็ทำเอาหลายคนนะคะยิ่งจับตามองกันเข้าไปใหญ่ล่าสุดเลยค่ะทางด้านของนักแสดงหนุ่มค่ะอย่างหนุ่มตงตงเนี่ยก็ได้มีการนะคะออกมาเผยถึงความสัมพันธ์กับสาวสาลี่เดอะสตาร์โดยหนุ่มตงตงเองก็บอกนะคะว่ายอมรับว่าคุยกับน้องอยู่ศึกษากันอยู่ว่าเราจะไปในทิศทางไหนแต่สุดท้ายมันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการที่เราต้องศึกษากันไปคุยกันมาสักพักแล้วครับแล้วทีนี้นะคะเมื่อถามว่าคลิกแค่ไหนเราก็ยังไม่อยากบอกขนาดนั้นแต่สำหรับผมรู้สึกโอเคและมีความสุขมากๆและตัวน้องเองก็มีความสุขมากๆในการพัฒนาความสัมพันธ์ณปัจจุบันนี้และเมื่อมีการถามนะคะว่าอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าอยากที่จะคบกับคนนี้หนุ่มตงตงก็บอกว่าสิ่งหนึ่งเลยผมรู้สึกว่าน้องน่ารักแล้วมีจิตใจที่ดีรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่น้องด้วยซึ่งเขาให้การต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วผมรู้สึกว่าการที่เราได้ไปอยู่ณจุดนั้นมันมีความสุขมากๆและเป็นจุดที่มันจะดีแน่ๆเราเลยแฮปปี้ที่จะเดินไปและไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมคะเมื่อมีการถามต่อด้วยว่าเรียกว่าชนะใจครอบครัวแล้วด้วยไหมหนุ่มตงตงก็บอกว่าผมยังพูดไม่ได้เต็มปากขนาดนั้นเพราะส่วนตัวผมก็ยังต้องพิสูจน์อะไรอีกหลายอย่างต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวน้องด้วยขอบคุณน้องด้วยที่ไม่ได้ตัดสินผมจากข่าวและมีการถามอีกค่ะว่าได้คุยกับน้องไหมหลังจากเป็นข่าวด้วยกันหนุ่มตงตงของเราก็บอกว่าไม่ได้คุยเจาะลึกขนาดนั้นเราก็ไปทำบุญไม่ได้ไปทำอะไรที่มันเสียหายแล้วก็อยู่ในสายตาของคุณพ่อคุณแม่น้องด้วยเราไม่ได้ไปกันแค่2คนมีคุณแม่น้องไปด้วยและนอกเหนือจากนี้เมื่อมีการถามอีกนะคะว่าหลังจากเปิดตัวกระแสโดนวิจารณ์ก็เยอะเหมือนกันหนุ่มตงตงก็บอกว่าไม่ได้เปิดตัวแต่ผมไม่ได้ปิดมากกว่าคุยก็คือคุยคบก็คือคบแต่สถานะไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนหรืออะไรในทุกสถานะเราก็คงมาอัปเดตกันเรื่อยๆกับแฟนคลับผมก็ได้คุยบ้างถ้าผมรักใครเขาน่าจะยอมรับและรักในสิ่งที่ผมเป็น ไม่ใช่ว่าผมคุยกับคนนี้แล้วไม่ชอบผมเลย อันนี้ก็ไม่ใช่ผมอยากให้เขาเข้าใจผมและรักในสิ่งที่ผมเป็นมากกว่าคุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็เป็นบทสัมภาษณ์จากทางหนุ่มตงตงกฤษกรที่ได้มีการออกมาอัปเดตนะคะถึงความสัมพันธ์กับสาวสาลี่เดอะสตาร์ซึ่งหนุ่มตงตงเองเนี่ยก็ได้ยอมรับอย่างชัดเจนเลยนะคะว่าตอนนี้กำลังคุยกันอยู่นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะ